เอาไหม ถ่ายวิดีโอให้เอาไหม
ไม่เอา
เอาไม่เอางั้นไม่ถ่ายไม่ถ่าย
เอา
โอเคโอเค งั้นตาม
เขาจะเอาใหม่นะ
ตามสบายเลยลูก
จ้าจอดติงโซลิส
ชิวปะล่ะ
ดาวดิโซโดโดยี่ แต่เพื่อนถ่ายนะ
เก็บห่วงครับ เก่งเก่ง
โอ้ยช่วยด้วย โอ้ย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 ว้าวว้าวโอ้ย โอ้ย ทำแบบนี้ เธอ แต่ว่าฉัน เหนื่อยถามมันมากเลย ขอบคุณนะ
โฟกัสขอบคุณใครอ่ะ
ถามเป็นคนตัวเอง
ขอบคุณตัวเอง ติงตองหรือเปล่าเนี่ย
นะ
ติงตองหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ต้องกินตอน จริงๆจะต้องกิน
โอเคโอเค
จะได้ขึ้นด้วย บัวบาตัวสิ
ดูอยู่ นี่ท่าอะไรลูก ท่าเด็กดำตีขาเหรอ
ฮะ
ท่าเด็กดำตีขาเหรอ
ขนาดต้องเสียงเลย จ้า